จะส่งใกล้ส่งไกลส่ง Thunder Express
Kerry ไปรษณีย์ไทย J&T Flash Express รู้ไหมแบรนด์ไหนมาก่อน
เออเออเดี๋ยวก่อนนะฮะ
ใน list นี้รายแรกเดาไม่ยากนั่นก็คือไปรษณีย์ไทยนั่นเอง ซึ่งถือเป็นผู้ให้บริการขนส่งที่เก่าแก่ที่สุดในไทยครับ รายต่อมาใน list นี้ก็คือ Kerry Express ซึ่งเปิดให้บริการในไทยตั้งแต่ปี พศ 2549 และเติบโตอย่างรวดเร็วจนกลายเป็นผู้นำตลาดขนส่งพัสดุเอกชน และต่อมาก็คือยูนิคอร์นไฟแรงอย่าง Flash Express ที่เริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปี 2560 นับว่าเป็นผู้เล่นรายใหม่ที่เติบโตได้อย่างก้าวกระโดด จนนับว่าเป็นสตาร์ทอัพรายแรกของไทยที่ได้เป็นยูนิคอร์น และสุดท้ายใน list ก็คือ J&T Express ที่เข้ามาเปิดให้บริการในไทยปี 2562 โดยเป็นบริษัทสัญชาติอินโดนีเซียที่ขยายตลาดมายังไทย และแข่งขันในตลาดขนส่งพัสดุเอกชนได้อย่างดุเดือด เป็นไงกันบ้างครับ ตอบถูกกันหมดไหม สุดท้ายนี้ลองบอกกันหน่อยครับว่าในบรรดาขนส่ง list นี้ชอบเจ้าไหนมากที่สุด